สวัสดีครับเดี๋ยวช่อง Card Game Center นะครับอันในวันนี้มากับ
Card Game Center นะครับ
deck ย้อนวันวานเนาะสำหรับ หน้าปกคลิปก็น่าจะรู้อยู่แล้วมา
Yeah.
ก็ เราช่วงนี้หาคอนเทนต์มาสำหรับ deck ย้อนวันวานเนาะ
ใช่
ช่วงคิดถึง deck เก่าๆตอนที่เอามาสู้แถมการ์ดแถมถ้าเกิดซื้อเอาง่ายๆว่าบัตรจอมมารเนี่ย ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เลย
ใช่การ์ดเก่าๆแบบตอนนี้แทบไม่ได้ใช้กันแล้วก็ลองหามาเล่นกันดู
มาเลยจั่วไป
ลูมินัสกับ
อึ๊บ นี่ฝั่งนี้เริ่มก่อน
โอเค
Raise the flag Dragon World
ดราก้อนโว
มังกรจอมมารบัส
อัศวินแห่งสายฟ้าดำผู้ใช้ สว่านพิฆาต ชื่อมันยาวหน่อย
นี่ ฝั่งนู้นจะต้องหาคู่จับสู้ deck นี้ไม่ได้เลยเอาดำเลยวะดำเลยวะดำสายฟ้าเอ้ยดำทันเดอร์ไนท์
ใช่เอาดำไปก่อน ใช่ดำ ทันทันไหน
ทันเดอร์ไนท์มาสู้
ผสมกับของใหม่ X2
รอ charge and draw
เฮ้ย
สมใส่
เอาแล้ว
หมัดราชันสถานสวรรค์ผู้ชิดดาโกแลมโบ
โอ้โห ไอเทมที่น่าคิดถึง
เฮ้ยอันนี้มันก็ของใหม่อยู่เสริมของใหม่นิดหน่อยที่จริงปกติไอ้บัตปกติเราก็คงถ้าเกิดของตั้งแต่ BT03 มาก็คงย้ายไปเล่นไลเทกันแทบจะหมดแล้วอันนี้ลองมาจัดเอามาใส่ดากอนมั่งเล่นโฮลี่ซอส
ลองดูลองดู
ก็น่าจะเล่นดีอยู่นะจ่ายหนึ่งไลท์จ่ายหนึ่งเกต
เฮ้ย
เก็บไป
เก็บกองเก็บกอง
โซการ์ด2ใบ
กอง
แอทเทฟเฟก
มาเลย
2 ขี
เอื้อเหลือ8
จบเถิด
ต้องเทิร์นดอ ทำการ Charge and draw ข้อ เกลมาเข้าสนามหาไอเทม เอ้ยไม่ใช่หาอะไรก็ได้ที่เป็นอัศวินแห่งสายฟ้า ที่เป็นมอนนะ
ในสายฟ้าสู้กับสายฟ้านี่กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าอันนั้นอัศวินแห่งสายฟ้า
เฮ้ย
สายฟ้าทั้งสองสายฟ้ามาสู้กัน
มาคอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> วัดดี้คอคอพี่คอพี่คอพี่
อะไรนะเฮ้ยประกาศ โชว์อะไรให้เราดูอ่ะ
ติดตั้ง แล้วก็ return system
นี่ตั้งแต่คลิปของเก่านี่เอามาใส่เลยเหรอ
ใช่
อี
คิดถึงมันเนี่ย
คิดถึงด้วย
มังกรสวรรค์ชั้นฟ้า
เอาของเก่าไว้ก่อน
ใจหนึ่งเกตเขาที่หนึ่งหน่วย เก็บกองเพื่อให้ skill นี้ติด
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> skill จอด2 skill เห็นการ์ดกับใต้กองชาร์จหนึ่ง gauge
โอ้โหคอมโบจัด
โอเค
จะได้รู้สายฟ้าแห่งดราก้อนโวมันคือของใคร
อัลเฟส move ไปช่องกลาง
มาเลย skill อะไรไหมมี
<laughs> move ไปก่อน
skill อะไรติดไหม
กิลมันติดก็คือจะเลือกความสามารถตัวนี้บอกว่าเมื่อเธอเรามีการ move นะจะใช้ความสามารถได้2อย่างคือ
แต่ยังไม่กดตอนนี้ใช่ไหม
แกน stand การนี้แล้วก็ยกเลิกการทำลาย
อ๋อ
หนึ่งครั้งโอเคตอน
จะเลือก
นี้
จะยังไม่กดใช่ไหม
ใจยังไม่กดทำการ ตีเซนทอริซอส
เฮ้ยบางอาจมาตีจีบีแพนด้าเราไม่ยอม
เฮ้ย
โลกแห่งมังกรฟ้า
เดี๋ยว
ใช้ skill
ใช้ skill นะใช้ skill เมื่อมี turn นี้เรา move ใช้ skill counter stand ได้เลย2 คีที่เข้าไม่ตีแล้วจีบี
สองคีแอะ
ไม่กันด้วย1 คี
แอะ
จบ turn
Stand and draw Charge and draw
จริงเล่นพลาดได้แหละ
ไล่อีกรอบมังกรสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นยังไง
เฮ้ย
เก็บอีกรอบ
เอาวะ
จบการสองใบ
ไม่แก้ว
มันเกลือใช้ได้เลยวะ <laughs> แล้วก็ดิชาร์จพลัส ชาร์จ2 gauge มีเลือด5หน่วยต่ำกว่าชาร์จอีก3 gauge
เฮ้ย เอาวะ มายังบัตมายังบัตมายัง
ก็บุต
เฮ้ย
เก็บของจนไม่มีอะไรเล่นใน drop แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้แอตเฟส
move เอาความจริงเล่นผิดเลยแหละเล่นผิดพลาดเอาความจริงต้อง call ช่องกลางก่อนแล้วค่อย move มานี่แล้วค่อยนี่มา move ใหม่
มีการเล่นพลาดด้วย
เล่นพลาด
defense ของช่องกลางคือกี่พัน
3,000 3,000
3,000โกบุตตีไป buff คีให้กับ item
โอเคปล่อย
เซนโฮลีซอสตีดรัม
ตีดรัม
เฮ้ยเดี๋ยวดำ defense เท่าไหร่ก่อน
ดำ defense 5,000
เฮด6
กด skill counter
อยู่
ยังให้มันอยู่
double attack
เอื้อ
เงื่อนไขการ double ก็คือมี monster กับ item นะ ซึ่งยากมาก ดำ
โอ้
power หมื่นละ
ตีดำอย่างเดียวเลย
double 3 คี
3เนาะ
เพราะว่าโกบุต buff ให้
7 6 5
triple attack 3 คี
triple attack เอื้อ
อุ้ย เขาไม่ตาย ไล่
บัสลิง
บัสลิงเปิดการ์ด3ใบสุด ปึ๊บ จบเธอ
เฮ้ย stand and draw charge and draw พอตัวนี้เหมือนเดิม
เฮ้ย มีเดล
หาเหมือนเดิม หาตัวเดิมแล้วสิ ฉันก็หาตัวเดิมแล้วกัน หา buddy ของฉัน มันจะยังอมตะ
อะไรวะ อะไรของแก กูยังไม่ขึ้นเลย
ข้อ
บัตรกูหายไปไหนเนี่ย
ตัวนี้นะ
เลือดกูจะถึง 4แล้ว
เกียวเข้าสนามเห็น อัศวินสายไฟใบอื่นเสียการหนึ่งใบ โอเค คอทับตัวนี้เลย แล้วก็คอบัดดี้ ใช้เปลืองหน่อยนะ
ตัวนี้ความสามารถอะไร
อันนี้ก็สามารถก็คือเมื่อมีการ์ดเห็นการ move จะได้1 gauge
อ๋อเฮียนี่ปั๊มเกต
ปั๊ม gauge ปั๊ม gauge
แต่เกตก็หมดอยู่ตลอด
ใช่ ให้ขอช่องกลางนะก็ที อ่ะอันดับเฟส move กิวเห็น move ได้1 gauge โอเคอันนี้ไม่ติดแล้วไม่ติดอะไรเลย
ไม่ติดแล้วหมดแล้วหมดประโยชน์แล้ว
ไม่ติดแล้วช่องกลาง2 critical
รับดีกว่า
โอเคขอทำการ ตีเซนฮอริซอส
บางอาจ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค กด skill counter เห็น move ใน turn นี้แตน ตี2 cri
โล่แห่งมังกรเขียว
เฮ้ยบ้านนายขายโล่เหรอเนี่ย
นี่ปาแค่ไป2รอบเองนะ
เฮ้ยจบ turn จบ turn
Stand and draw Charge and draw คอเพนตะ
เฮ้ยขอทำเอ้าเราจะตีทำไมวะเนี่ย
skill ของโกบุตชาร์จจั่ว skill เพนตะจั่วอีกรอบหนึ่ง
มันหมดประโยชน์แล้วใช่ไหม
เราได้ combo นะแป๊บหนึ่ง
แล้ว combo อะไรอีกอะ
เอ๊ในดอกมัน <laughs> มีแต่โล เฮ้ย หยิบอะไรดีอะไรไม่น่าหยิบอะไรไม่น่าเลย
ก็บ้านนายขายโล่นี่นะ
อ่ะ คอมังกร <laughs> จักรมังกรจักรพรรดิสายฟ้าบาวบัส
เฮ้ย over turn นะ
โอ้ยในดอก เฮ้ยจอมมารมันหายไปไหนวะกูว่ากูใส่สีนะ โอเค
โอเคคือ
จ่าย1 life
เฮ้ย
หยิบ
อย่าบอกนะว่า
ขึ้นมือ
คิดว่าหยิบไม้ตาย
ไม่มีในดอกอะ
ไม่มีนะ
เพนตะ จัวหนึ่ง เซน
เฮ้ยจั่วเทปเกิน
จั่วเทพ มาเลยกระบวนทัพจักรพรรดิสายฟ้า
แล้วไปดาว
แอทเทเฟส
move ยูเห็น move ได้หนึ่ง
skill
gauge
ของบัตเมื่อเลือดเหลือ4หน่วยได้คีบวก1
ค่อย
ช่องกลาง defense เท่าไหร่
5,000 5,000
5,000เซนตีกลาง
กด skill counter ให้มันอยู่
ยังอยู่ double attack
เค double
บัตตี ข้าง
ข้างเนาะ
double
เอื้อ
ไอ้นี่มี triple attack 2 คี
โอ้ยมังกรฟ้า
double attack
ไล่
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ดิคิวพัสฟื้น2ก่อนแล้วก็มีเลือด
ห้ามเลยเลือดต่ำกว่า5ฟื้นอีก 3รับไป 2 triple attack
เพิ่มฟื้นอีก3 เพิ่ม2 เฮ้ย
Over turn
อ่ะ ไล่เดี๋ยวก็อีกชาร์จ
stand นี่เอาไปเลย3 ขี้
3 คีย์นะ
เฮ้ย
ซิสเต็ม ตาย
บัตลิงเปิด3
ไม่ความจริงอะขอตัวนี้ได้นะลืม
โอ้ บัตลิงเปิด3ได้หอก ไป
เลย
เกมแรกดุเดือดมากหลายตามากเลยมาเดี๋ยวต่อไปที่เกม2เลยนะ
ไป
อ่ะก็มาต่อกันที่เกม2นะ
มาเลย
ไอ้เล่นมันอยู่เอาของเก่ามาเล่นก็มันอยู่อย่างเงี้ย
ของเก่าสู้ของเก่าอ่ะลองไปท้าเพื่อนดูนะแบบอาจารย์ของเก่ามาสู้ของเก่า
มันอยู่
ได้อยู่
รู้สึกถึงความเก่าแล้วก็ความมันในสมัยก่อน
ผสมกับของใหม่นิด
แล้วก็ ที่ได้มาเนี่ยไอตัวเนี้ยมันได้ในช่วงที่มีบานบัตแล้วอ่ะ <laughs> คือ ได้มาแล้วยังไม่ได้ใช้เลยเอามาใช้ซะหน่อย
ใครเริ่มก่อนนะ ใครเริ่มก่อน
ต่อเมื่อกี้บัตเริ่มก่อนตอนนู้นฝั่งนู้นเริ่มก่อนมั้ง
โอเค ขอเทิร์น stand and draw
เห็นกี่ครั้งก็รู้สึกอยากใช้มัน
ชอสแอนด์ดอ
รู้สึกถึงความคลาสสิก
ติดตั้งกระบวน
คลาสสิกยุคแรก
ลบสายฟ้า
เฮ้ยเซตมึงเยอะจังวะ
พอตรงนี้อ่ะคิวไม่ติดนะแล้วก็ทำการ จัดสังเกต
โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย
โอเค ทุกใบได้มูฟแล้วก็สกิลบอกว่า monster อัศวินสายฟ้าโจมตีจะได้ double attack โอเคอันเฟสสองคิดที่เข้า
รับจ้า
Final Phase
เฮ้ยเสร็จเด็ดเขาเลยเคลี้ยม
ไม่ใช่
<laughs>
Formation แห่งสายฟ้าและวายุอ่ะ skill มันบอกว่าเมื่อมี monster ทำการ move เนาะให้จั่วการ์ดหนึ่งใบใช้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn แล้วก็ monster ทุกใบอ่ะ ที่มีคำว่าอัศวินแห่งสายฟ้านะไซส์ลดลงหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็เซตได้ใบเดียวในสนามโอเค ไม่มีอะไรมากจบ turn
เด็กเขาเลยเคลี้ยมสินะดอ
สามโซสามโซตาย
<laughs> บ้าเลย Charge and draw
เฮ้ยเสียงพี่ลึกมาก
เฮ้ย <laughs>
มันดีเกินไปหรือไง
อะไรวะเนี่ย ฉันต้องคอแบบเจ็บใจกอบุต
เฮ้ยเฮ้ย
คิดแป๊บ
เดี๋ยว
เลเปีย
โถแล้ว item อ่ะ
กิวกบุต
เฮ้ยไม่ได้ดอเทพได้
ชาร์จจั่ว
item นะ
งำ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  เห็นแล้วมันเจ็บใจ
ฮะ
รีบเท่าไหร่ก่อนถามก่อน
ดี6,000
รีบ6โอ้โหตีไม่เข้าสักตัวสนามกูงั้นก็คอไปเลย
โอ้ เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่
ไม่มีอะไรเล่นละ จากนั้นก็ตามด้วยนี่ เจ็บ1จ่ายเป็นเกตเก็บ เฮ้ยเอาเลเปียอยู่
เก็บโล่เก็บโล่
เก็บนี่ กลับไปใต้กอง โจก้า2ใบ
โอเค
สุดยอดไปเลยมันเพิ่งมา <laughs> Attack Phase
ทำการ move skill move ได้จั่ว
ไปเลยบัตตูม
บัตเหรอ ยังอยู่ในสนาม
Double Attack
เอื้อ
จบเลย
อ้าว stand and draw
โกบูตีไม่เข้า
มันมาแล้วสินะ charge and draw ติดตั้ง
โอ้
แล้วก็ return system สวมใส่ item
มึงไปเล่นเลเควียมไป
สวมใส่ item
ไปเล่นเลเควียมไป
เปิดมาเห็น move ตอนนั้นใน turn คู่แข่งนะโทษโทษโทษ อ่ะ attack phase move skill เห็น move ได้จั่ว สารพัดประโยชน์มาก พันธุ์ได้ double attack
แต่มันก็มีอยู่แค่2ใบ
สอง cri double attack สอง critical เฮ้ยโดยมังกรฟ้า
ชาร์จสักหน่อย
สอง critical double attack ไล่ Dragonic Charge
เฮ้ย
กด skill final phase เอานี้ลง drop จ่าย4 gauge
อะไรวะ
อ่ะได้เวลาแล้วสินะ เปิดการ์ด3ใบบนสุด
เกลือ เกลือ
โอเคเกลือ
เย่
โอเคเกลือ
เฮ้ยแต่มันมี1คี
<laughs> มี double attack นะ มันยังไม่ยกเลิกความสามารถและตีใน final phase ได้
โอ้
ไอ้กลับ attack phase อีกครั้ง เดี๋ยวมันไม่ได้ stand นะพวกเนี้ยหนึ่งขี
เขียว
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ตาแล้วคิดดัก defense โกบูคือ 1,000 ถ้าแกใจดีนะ
กบุต
เอ๊ะเฮ้กว่าแล้ว
จบเซน
ปิดเกมไม่ได้ดอ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เวลาสวนคืน charge and draw
ให้มันจริงเถอะ
ย่าสงสัย โอเค
อุ้ย แล้วเมื่อกี้ไม่ได้
เพนตะเพิ่งจั่วได้ตอนเกตหมดแล้ว
<laughs>
เราควรจะ call ตัวไหนดีอะ คิดก่อน attack phase เลยมะไม่ต้องคิดเยอะ deck นี้มีแค่ตีตีกับกัน
move จั่ว
defense
อีก8,000อันนี้มันบวก buff ให้ด้วย
เพนตะมันเท่าไหร่
power และ defense 2,000
อ๋อเพนตะ3 8,000 13,000ไป
โอ้โห
เอาบัตทุ่มไป
ไม่
เมื่อมีเลือดต่ำกว่า4หน่วยได้คีบวก1 3คี
โล่แห่งมังกรเขียว
เฮ้ย2คี
อือฮือ
ไอ้นี่มี triple attack แล้ว3คีเอ้ย2คี
สองที่ใจเย็น
double
เอื้อ
triple
เอื้อ
ไล่บัสลิง
เฮ้ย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 
เปิดการ์ด 3บนสุดจากกอง เลือก1ใบขึ้นมือ ที่เหลือส่งไป gauge ฟื้นพลังชีพ1หน่วย
เฮ้ย
มังกรจักรวรรดิสายฟ้าบาบัส overturn
เฮ้ย overturn แล้วอีกแล้วจะโดนปิด
ตื้อดื้อดื้อ
overturn อีกแล้วเหรอ
เราจะตีข้าง
ตีข้างอีกอะ
Final Phase เราไม่เอา overturn ติด Impact คอ
โอ้โห
เอาไปเลย3คี เอ้
กิวแต่ก็ซิสเต็มทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตาย
เมื่อกี้เผยโชว์ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดวงไม่ดี
ไปเฮ้ยมัน
มันดีมันดี
ไปมีเกมแถมเกม3ไป
มา
ยาวๆ
มา
มาเกม 3มาดูซิเมื่อกี้ฝั่ง Thunder Knight เกือบปิดได้แหม มันตีบัน
เห็นแสงละ
ถือว่าความเก่าบวก overturn overturn มันก็โกงอยู่แล้วฝั่งนู้นมันไม่มี overturn นะ
อาจจะมีแสงร้อนหน่อยเพราะว่ามัน เย็นละ
ฝั่งนู้นไม่มี overturn ฝั่งนี้ได้เปรียบนิดหน่อยก็ ถือว่าเล่นสนุกสนุกกันไปเนาะเพราะว่าเราอยากเล่น
สนุกสนุก
ของเก่าๆคิดถึงความเก่า
เก่ากึก
มาสุ่ม
ไอ้สุ่มมันได้สุ่ม
อืด ไอ้ Thunder Knight เริ่มก่อน
<laughs> มาเทนดอ ชาร์จแอนดอ โอเค พอ ตัวนี้มันบอกว่าสกิลทุกใบไม่ถูกทำลาย แล้วก็ ใบเฉพาะอัศวินทำลายนะไม่ถูกทำลาย คอเห็นอัศวินสายฟ้าตัวอื่นโจการหนึ่งใบ
ลิซาลิง
ตีตั้ง กระบวนลบสายฟ้าเหมือนเดิมการที่เกลือ การที่ใช้ไปเนี้ยโอ้โหคิดหนักเลยนะ
นั่นมันเพนตะเนี่ย
จะสังเกต คอ ดำบังเกอร์
เฮ้ยหวัดดีบัส
ดำดำดำ
<laughs>
โอ้ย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 
อะไร
โอเคมา จะตีแล้ว
มาเลย
อัตเฟสสองคิดที่เขา
แปะ
จบเทิร์น
ขอเทิร์นรอ ชาร์จแอนดอร์
โอ้ยโอเค เฮ้ยเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาชาร์จ
ผมใส่
เฮ้ยเทมีเดียว อ๋อ
ใช่ พอจัว โอ้คุ้มละคุ้มละคุ้มละกูคุ้มละที่ชาร์จไปนี่ไง
อย่าบอกนะโจในโลก
กับข้าวกับข้าว โอเคน่าจะทวงความยุติธรรมของเกตคืนได้คออินาซึมัก
ต้องไปใช้สองตีปะ
ใช่ต้องเป็นไซส์2
โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
<laughs> ไอเทเฟส
มูฟกิลมูฟในเทคู่แข่งชั้นหนึ่งเกตอะไรมีลืมละ
โอเคดิฟของดำเท่าไหร่
5,000
5,000 อินาซึมัก 2,000 เอาไปเลย 13,000 skill อินาซึมัก
กดสกิลอ่ะ กดสกิลเคาน์เตอร์ไม่ถูกทำลายหนึ่งครั้ง
double attack
เอื้อ เอื้อข้างเลยเหรอ
ข้าง defense เท่าไหร่เดี๋ยวเช็คก่อน
defense อยู่ 1,000
อ๋อเข้าอยู่แล้ว อ่ะ defense หมื่นไอ้ power หมื่นละยัดไปเลย
เอื้อ
double attack triple attack
เอื้อ
เป็น item ที่โคตรโกงเลยจบ turn
ใน over turn สินะดอ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบอีก
ไม่รีบ
charge and draw จะคุ้มไหมนะ จ่ายสอง gauge
ไม่ชาร์จด้วย
มา
อะไรอะเอาคายเหรอ
ไม่ใช่เอาคาย
<laughs> เอาเบิร์ด
เอาเบิร์ด ไม่ใช่เบิร์ดอ่ะเออเอาเบิร์ด
เอาเบิร์ด
skill บอกว่า
เล่นมุกหน่อยไม่ได้โถ
มันบอกว่าถ้าเกิดมีการ move ใน turn นี้มัน call โดยไม่ต้องจ่ายอันนี้นะเป็นเคาน์เตอร์อ่ะมัน call ได้เลยสมมติว่าตีหมดแล้ว call มาใหม่ โดยไม่ต้องจ่าย
โอ้ย3 คีย์เลยเหรอ
call cost ได้ใช้3 cri
3 คีย์
แล้วก็ทุกว่าเมื่อการนี้ move จะทำลายเข้าสนามหรือ move นะ ทำลายเลยนี่ก็ได้ทำลาย monster อธิบายไม่ถูกเหมือนกันช่วงนี้
จะบอกอะไรของเขาเนี่ย
อ่ะเข้าสนามทำลาย
โอเค
โอเค ทีละ attack phase move move ทำลาย3 critical
หมดบอร์ดเลยกู จัว
เฮ้ย final phase
เฮ้ยเขาตีครั้งเดียวเหรอ
ติดตั้ง ใช่จบ turn
ก็ลุ้นตั้งนานคิดว่าตีหลายรอบดอ
ลุ้นเหรอลุ้นเหรอ
ขอนับ drop ก่อนนะ1 2 3อุ้ย4
พลาดด้วยแหละ
5 6 7 8อุ้ย8 8 8ใช้ไอ้เชี่ยใช้อีกแล้วกูไปไกลๆเลย charge and draw โอ้โหกูรู้สึกเจ็บใจที่ชาร์จมาก โอเคมาเราตั้งเกมก่อน drop มี8นะตอนนี้มี drop 9ใบเก็บโล่ไป
เก็บโล่ให้หมดเลย
โล่หมด deck แล้วโล่หมด deck แล้วไอ้โล่สายฟ้า
เออเก็บโล่ไว้เก็บโล่ไว้
เอาอินาซึมะ
อ๋อไม่เก็บโล่หมดเลย
เดี๋ยวมันติดกัน ใต้กองอ่ะเก็บปึ๊บ
เจ็บสอง
โจการ์ด2ใบ การ์ดจั่วตอน drop น้อยๆโคตรเจ็บ
ตอนดับน้อย
ใช่ แต่1 life หยิบ นี่เทพเจ้า ขึ้นมือ
ๆมันจะมีมอนเล่นนะ
คอจั่ว ฉันมีอยู่แล้ว
เพิ่งจั่วได้โอ้เกิน
พอดีคอ อย่าว่าเพิ่งจั่วได้เลย Attack Phase
มา move skill move ทำลาย เทพเจ้าไปก่อน
นี่เท่าไหร่
มีเสียงเราขออภัยด้วยนะครับ7,000 7,000 นี่เป็น 7,000
7,000 7,000 เหมือนกัน
เฮ้ย วัดกันไปเลย
Double Attack โอ้ย
เอื้อ
โอเคนี่ไม่มี triple นะตีไม่ถึง3ครั้ง2
เอื้อ
จบเถิด
แป๊บนึงนะแล้วไม่มี triple เหรอ
ไม่มีอะไม่มี
ไม่มี triple งั้นกันแล้วกัน
ชิบหาย
คิดว่ามีกัน
ก็บอกเลยว่ามันไม่มี
เอา turn ต่อ ชาร์จแอนด์ดอ คอ ธรรมดา
มันบอกว่าอะไร
มันบอกต้องเห็นไอ้นี่ต้องเห็นอัศวินแห่งสายฟ้าใบอื่น
ใบอื่น
ใบในพวกนี้ไม่ติดหมดเลย
อ๋อไม่ติด
ได้แล้วก็นิชาร์จ ชาร์จสังเกต แล้วก็นี่กี่หมวดเหลือ 5แล้ว
อุ้ย
ทิ้งมือทั้งหมดไม่มีแล้วนะ จั่ว3พอตรงนี้ไปช่องซ้าย แอตเฟส มา สติเรา2คิดที่เข้า
สองขีด
อย่าบอกเราเป็นพระเอกอ่ะนั่นไงไอ้นี่อีกแล้ว2คิดที่เข้า
แกะ
ขอคิดก่อนนะ อ่ะเสี่ยงดวงกันไปเลย
อุ้ย
Final Phase จ่าย4 gauge เอามาลง drop
ตายยากตายเย็นกันจริงๆคู่นี้ ศึกนี้เฮ้ยเราไว้
1 2 3เอ้ยอย่างน้อยมี
เฮ้ย คอเดิมไม่ต้องจ่ายคอคอสปะ
ใช่ใช่มันลดไซส์เนาะลดไซส์1โอเค อันนี้ดีกว่าขอนี่เลย ไม่ต้องจ่ายคอร์สด้วย
โอ้ทั้งหมด4 damage นะ
2 ขี้
แย่
double attack
แย่
จบ turn
เฮ้ยไม่ตีบัต
ไม่ตีละ
รอ ชาร์จ
เอาจริงนะใส่ไม้ตายไปด้วยนะจะขึ้นชัวร์เลยไม่ขึ้นเลย
รอ ได้ ดากอนิกชาร์จพัด
เฮ้ย
ชาร์จ5 gauge 1 2 3 4
เดี๋ยวนะวันนี้ได้เห็นดราก้อนอีกช้าค่ะดราก้อนอีกช้าค่ะเลยเนี่ยวันนี้ สองอย่าง
เลือดเมื่อเลือดฉันเหลือ1ฉันจะได้ skill พระเอกออกมา attack phase
move
ดีเท่าไหร่
คิว move ได้จั่วดี6,000
เกตเอ้ยหมื่น
หมื่นเหรอ
ใช่เมื่อเลือดเหลือ4หน่วยได้ triple attack และ power บวก 3,000 double attack 2 cri
6
triple attack 2 cri
7แป๊บนึง
เฮ้ย
ดาโกแท็ก
ห้ามเทมตีเหรอ
ทำเทมตี
วัสลิง
เฮ้ย
ชึงเปิดดูการ์ด3ใบบนสุดจากกอง
มือไม่มี
เลือก1ใบขึ้นมือที่เหลือส่งไปเกต
เฮ้ยเฮ้ย
ฟื้นพลังชีวิต1หน่วย Final Phase
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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  Impact Call
เฮ้ยแม่เขา
เป็นบัตเป็น monster ไม้ตาย
เปลี่ยนเบาเปลี่ยนเบาเปลี่ยนบัต
เป็นบัต เป็น monster ไม้ตายที่มีชื่อว่าเบา3 cri
เออ
เราปิดแค่นี้ไม่พอหรอก Final Phase
โอ้โห
หอกสายฟ้า Extempest Buster
ที่เปิด3ใบนี่ได้เจอโอ้โหดูดิเต็มเลย มาอุ้ยก็มันอยู่นะมันอยู่นะ
บัตเต็มเลยบัตเต็มเลย ก็นะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเอาเปรียบเรื่อง overturn สำหรับ deck จักรพรรดิสายฟ้าแต่ว่า
แต่ก็สูสีอยู่นะ
เราก็ สูสีไหมสูสีอยู่นิดนิดหน่อยแล้วกันนะ
ถ้าเกิดไม่เกลือนะถ้าเกิดเด็กนี้ไม่เกลือนะ
แล้วก็บวกกับว่ามันเอาของเก่ามาเล่นก็รู้สึกว่าสนุกสนุกพอเนาะเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
อืม
มันสนุกเราคิดถึงของเก่า อย่างเนี้ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปบอกใน deck profile อีกทีเนาะที่จริงเราจะเอา deck นี้ลง deck profile เพราะว่า หลังจากที่มันมีไอ้บัตตัวนี้มาทุกคนเขาจะย้ายไปเล่นไลเทหมดเนาะซึ่งมันไม่มีใครมาจัดดราก้อนผมก็
ใช่ใช่
มีตัวนี้แล้วไหนเรามาจัดดราก้อนดูเนาะก็เดี๋ยวจะเอาลง deck profile ไว้ให้เนาะ
รอเนาะรอเด็กโปรไฟล์ย้อนวันๆนะ
ใช่นะก็สำหรับดำกับเดมิออสจะไม่มี
เดี๋ยว
deck profile นะขอบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันยุคนี้ยังไม่ยังไงเขาก็ใส่อย่างเดมิออสจะเปลี่ยนเป็นออคอซอสไปแล้วจากดำธรรมดาก็เป็นดำ
เก่า ใช่ใช่
overturn ไปแล้ว อันนั้นเดี๋ยวค่อยเอามาสู้แล้วก็ลง deck profile ให้อีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Card Game Center ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again เจอกันครับ bye.